แมส แบบอะไรนะ หนึ่งตัวครึ่งหน้าเหรอ
ครึ่งหน้า
ตัวหนึ่งตัวกรอง
ครึ่งหน้า เขาเขียนว่า หน้ากากครึ่งหน้าแบบใส่ แบบไส้กรองเดี่ยว แบบไส้กรองเดี่ยว
คุณแม่ไม่ค่อยเก่งภาษาไทยนะครับผม
ป้องกันสารไม่ฉันให้เธอถ่ายข้างหน้าแล้วฉันก็อ่านเอียงๆบ้าเหรอป้องกันสารอันตรายในงาน
โอเค
เออ
รุ่นอะไร501วะ
ใช่501
อ่ะแม่แกะเลย
เอาฉันเห็นเธอถ่ายอย่างนี้ฉันก็เอียงก็อ่านมองไม่เห็น
เอาแม่แกะเลย
ฝุ่นเยอะมาก
ก็แม่กันฝุ่นไงเขาจะได้รู้ไงว่ากันฝุ่น
โอ้ยฝุ่นมันน่าจะเช็ดหน่อยไหมก่อนส่ง โอ้
สรุปร้านนี้ไม่ work ใช่ไหม
ไม่รู้อ่ะแต่ฝุ่นเยอะมากอ่ะ
นี่ซื้อมาจาก Lazada นะครับผม
เอาดีนะนี่ ถ้ามันแบบไอ้นี่ปุ๊บนี่ต้องรีบรีบจับอย่างเงี้ย
ว้าว
อ่ะจับเองเลย
เดี๋ยวขอสัมผัส ก็มีน้ำหนักเหมือนกันนะเนี่ย
อ่ะลองใส่สิแล้วถ่ายหน้าเธอ
อันนี้คือหมุนแล้วเปิดฝาตัวฟิลเตอร์ตัวกรอง
ใช่มันเปิด เนี่ยมีกรอง
อ๋อ
แต่กรองยังไม่ได้แกะพลาสติกนะคะต้องแกะพลาสติกออก
แกะเลยได้ไหม
แกะเลยเหรอ
อืม เอาก็เราจะใช้งานแล้วก็แกะเลย
นี่ไง เนี่ยมันยังไม่ได้แกะ
เพราะว่าช่วงนี้คือฝุ่นมันค่อนข้างที่จะเยอะ อันนี้ที่แทนดูรีวิวมาก็คือไอตัว
ซีล เนี่ยเขาซีลมาแบบแน่นมาก
ฟิลเตอร์มันคือสามารถ เปลี่ยนได้นะ ก็คือพอหมดอายุการใช้งานของมันก็คือสามารถเปลี่ยนได้นะครับ
เนี่ยแล้วก็เสร็จแล้วก็แกะแล้วก็ใส่ลงไป
ใส่ลงไปเหมือนเดิม
ใช่แล้วก็ปิด ก็หมุน หมุนเหมือนเดิม อ่ะ สีถูกไหมเนี่ยมันมีสีดำกับสีนี้น่าจะถูกแหละเพราะมันมีตัวกันอันนี้อยู่ เมื่อกี้ก็เขาวางมาอย่างเงี้ย ถ้าไม่นั่นก็ต้องมีใบพวกนี้ป่ะใบมีดิเดี๋ยวดูใบนี่แต่คิดว่า
สรุปใส่ผิดยังไม่ได้อ่านคู่มือ
ไม่น่าจะถูกแหละเพราะว่าสีดำออกหน้าคงไม่ใช่นี่ไงเป็นอย่างนี้ใส่ตัวกรองแล้ว แล้วเสร็จแล้วก็เนี่ยใส่ตรงนี้
สวมเหรอ
แล้วก็ตรงนี้ก็มีตัวเป็นผ้าอย่างนี้
ลาดเหรอ โอเค
แต่จริงๆงานไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่นะเนี่ยดูดิขุยผ้าเห็นไหม
ไม่ค่อยเรียบร้อย
ใช่ขุยผ้าเนี่ยดูดิ เนี่ยเป็นเส้นออกมาเห็นไหมเนี่ยเหมือนมันจะขาดแล้วเนี่ย ยี่ห้อ
งานไม่ละเอียด
ใช่ใช่เนี่ยไงตัด
ยามาดะ
มันจะตัดมาอ่ะ เนี่ย ดูสิขุยมาเชียว
รู้สึกว่ามันจะผลิตจากจีนนะเนี่ย
เหรอ
ลายก็ลายจาง
ไม่รู้ อันนี้ก็ เดี๋ยวหา กรรไกรนี่ไม่คมดูเด็กเหมือนมันจะขาดนะเราตัดเฉพาะเสร็จได้
อืม ลองใส่ดู
เอาจริงๆมันเหมือนไอเนี่ยอะไรนะ ถุงเท้าเลย
ถุงเท้า
ไอเนี่ยขอบมันไอเนี่ยอะไรนะผ้ายืดๆตรงเนี้ย
อืมอืม ตัวรัดมันอ่ะที่เป็นยางใช่ไหม
อืมอืมฮึ
เมื่อใส่แมส ได้ยินเสียงไหม
ได้ยิน
ปกติฮะ
ใช่
แต่มันก็อึดอัดอยู่นะเนี่ย จะไปไหนเนี่ย
มันแน่นไปปะ
จะต้องอยู่ในนี้ทั้งวันเลยเหรอ
หายใจออกไหม
หายใจออกนะ
เอาดีไหม
แต่มันก็รัดอยู่อะ
ไม่มันอาจจะเป็นเพราะว่ามันต้องผ่อนคลาย
หรือว่าแทนใส่มันไม่นี่ปะ
มันต้องผ่อนออกมาแต่จริงๆอ่ะคือใส่แล้วหายใจออกไหมแค่นั้นก่อนตอนเนี้ย หายใจออกไหม หายใจเข้าไหม
อ๋อ
ออกใช่ไหมแต่สายมันอาจเดี๋ยวปรับสายไง
แต่มันแบบมันแน่นอะ
เดี๋ยวปรับให้
เหมือนจมน้ำเลยอะ
เอาเหรอจริงเหรอมันแน่นใช่ไหมหรือว่ามันหายใจไม่ออก
<laughs> เหมือนจมน้ำ
โอเคยัง โอเคไหม
เนี่ยมันก็มีตัวกรองอันนี้คือตัวกรองตรงนี้ใช่ไหมแล้วอันนี้มันคืออะไร
อ่าพูด ก็
วาล์วมันเหรอ
อ่าใช่ใช่วาวมัน
แต่คือถ้าใส่แบบนี้คือออกไปก็คือคงไม่ได้กลิ่นอะไรเลยอ่ะ
จริงปะ
อืมกลิ่นบุหรี่ก็ไม่น่าจะได้กลิ่น
โอเค เอาก็ลองดูข้างบ้านสูบกัญชาเดี๋ยวดูว่าจะได้กลิ่นไหม
ข้างบ้านสูบกัญชา
เดี๋ยวเอา แล้วเดี๋ยวเอาไปใส่ข้างหลังบ้านด้วย
รบกวนสายตรวจมาด้วยนะครับ
เอาไปเนี่ยหลังบ้านอ่ะหลังบ้านจะกลิ่นแรงมากเลยพวกกัญชาเราลองใส่แล้วเดี๋ยวใส่แล้วลองเดินไปตรงหลังบ้านอ่ะตรงครัวตรงห้องน้ำอ่ะ
อืม แต่จะบอกว่าตัวยางอ่ะตรงนี้เป็นซิลิโคนใช่ไหมเห็นใช่ไหมในกล้องอ่ะ
ใช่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 
มัน ก็เหมือนมันมีกลิ่นยางอยู่นะแต่มันก็ไม่ได้แรงมากพอใส่ไปก็คือมันไม่ได้กลิ่นอะไร
อ่าฮะ
เออแล้วก็ ถามว่าหายใจออกไหมก็ ออก ไม่ได้แน่นแต่ตอนนี้แน่นหมายถึงแน่นคือมันแนบหน้าเกินแต่เวลาหายใจยังหายใจได้อยู่
อ่าฮะ อ่าฮะ
แต่พอพูดเยอะๆเนี่ยพูดอัดคลิปอยู่ก็เริ่มเหนื่อยแล้วแสดงว่า
อ่า
อากาศเข้าไปไม่เต็มที่ แทนเลยสงสัยว่าไอ้ตรงเนี้ยมันเอาไว้ทำอะไรเดี๋ยวต้องดูในคู่มือ
มันอาจจะเปิดปิดได้เปล่าเดี๋ยวดู
เออ
โอเค
มันเปิดได้ไหมหรืออะไร
อ่าอ่าอ่า
ก็เดี๋ยวไปลองดูก็ ใครสนใจก็ไปลองซื้อมาได้ช่วงนี้ฝุ่นเยอะสารพิษก็เยอะ อันนี้เท่าไหร่อ่ะแทนซื้อมา ประมาณ80 บาทมั้ง80 บาท
ใส่เป็นเอเลี่ยนเลย
เออใส่เหมือนแบบจะไปดาวอังคารหรือว่าเป็น Predator อะไรสักอย่างก็ เดี๋ยวแปะลิงก์เอาไว้ให้ใต้คลิปนะครับก็ไปลอง ซื้อมาใส่ได้เผื่อใครชอบแบบนี้แต่แทนว่ามันก็แน่นไปอยู่ดี
ไม่ใช่ มันอาจจะต้องปลดสาย
เนาะ
อ่าผ่อนสายได้
อืม
สายมันน่ะมันยังผ่อนได้มันมีดิหันฝั่งนู้นดิหันอีกฝั่งนึงไม่ใช่อีกฝั่งนึงนั่นน่ะมันมีไอ้นี่อยู่
อืม
เหมือนตะเขาเรียกอะไรอะเข็มขัดอ่ะ อ่ะประมาณนั้น
อ๋อ แทนเหมือนจะไป
เออเดี๋ยวลองผ่อนยายดู โอเคยังอ่ะ
ปะทะกับ Predator